อืม ก็ฉันอยากนั่งเครื่องบินจังเลย อ๋อไอ้ว่านายอยากนั่งเครื่องบินอย่างนั้นเหรอ สมชาย เออฉันน่าสมศักดิ์จะอยากนั่งเครื่องบินมากๆเลยอ่ะ แล้วอยากขับเองด้วยฉันเพิ่งไปเรียนขับเครื่องบินมาแต่ก็ฉันแค่ขับในกระดานแค่นั้นน่ะ ฉันอยากลองประสบการณ์จริงอ่ะ งั้นก็ โอเคเพื่อน ฉันรับประกันเลย นายจะไม่ตายอย่างแน่นอนจากการขึ้นเครื่องบินแต่นายจะตายอาจจะตายเพราะการโดดร่มหรือเกิดการกระแทกหรือเครื่องบินมันระเบิดหรือเกิดอะไรต่างๆขึ้น เออเพื่อนแล้วฉันรอดด้วย ไม่มั่นใจ เต็มร้อยให้เก้าสิบ โอ้แต่ไม่ฉันก็คงมีโอกาสรอดจุมั้ง เออไม่ต้องห่วงเพื่อน มันจะมีร่มชูชีพอัตโนมัติให้นายเอง นี่คือเครื่องบินเออตั้งแต่สงครามมีรอดน่ะก็นานแล้วอะ อ่าก็คงยังใช้ได้อยู่มั้ง มั้งนะ แค่ไม่ตายแค่นั้นก็พอโอเคเพื่อนโชคดีสยนาระไปละฉันไปดูให้ ไปดูต้นทางกันนะ เพื่อนไม่หมายถึงดูต้นทางหลุมศพหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ย นี่ฉันจะตายไหมเนี่ย โอ้ยเพื่อนไม่ตายง่ายๆหรอก เจอฉันเพื่อน เอ็งไม่ตายง่ายๆหรอกเพื่อนเอ็งถึก โอ้ยถึกจริงๆ เพื่อนมีสร้อยพระใส่ไหมไม่มีอ่ะ มึงสวดมนต์เอามึงสวดมนต์นะโมสามจบอ่ะ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นี่มนต์เลียดไม่ต้อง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  stop เดี๋ยวร้องคนเดียวพอว้าขี้งกจังโอเคขึ้นบินเลยอ่ะเดี๋ยวไปดู landing ให้ จะทำอะไรสยนาระเพื่อนฮะ โอ้มันทำอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเอาไปเครื่องบินมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะจะบินได้จริงเหรอเนี่ยโอ้โหฉันบินได้จริงแล้ว วิ บินได้จริงสุดยอดไปเลย โอ้ ไอ ไอเพื่อนเราควรรายงานหัวหน้านะเพราะเพิ่งมีเครื่องบินเหมือนจะมีเครื่องบินแรงแบบไม่ทราบใช่สัญชาติมาว่าขอหัวหน้ายิงมันตกเลยได้ไหมเพื่อน โอ้เป็นความคิดดีๆหัวหน้าครับผมขอได้ไหม ติดต่อทางวิทยุละ อ่าได้เลยถ้ามีอะไร ไม่รู้ครับมันมันติดปืนด้วยโอเคกันยิงให้มันร่วงไปซะแล้วค่อยไปเก็บตกโอเค อุ้ยอะไรเฉียดหน้าผมวะเนี่ย โอ้โชคดีนะที่ไม่เกิดอะไรขึ้น เออเดี๋ยวนะเครื่องบินมัน เดี๋ยวนะเครื่องบินมัน เครื่องบินแปลกๆนะเฮ้ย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 มันอะไรแล้วโอ้ไม่นะเดี๋ยวนะอันนี้คือ ไอ้เชื้อเพลิงนี่หว่า อู้อย่างนั้นก็ไม่ระเบิดที่ฉัน รอดตายแล้วโว้ย วู้เดี๋ยวนะร่มชูชีพเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีอัตโนมัตินี่นะ งั้นเราก็รอ ทำให้ร่มชูชีพมันอ๋อเดี๋ยวนะมันร่มชูชีพอยู่หรือเปล่า ถ้ามันอยู่ยังไงอะเฮ้ยฉันใช้ไม่เป็น ไอ้เดี๋ยวนะฉันไม่ได้พกมาแล้ว ว้าว ฉันยังสมประกอบอยู่ โอ้โชคดีเหลือเกิน ไอ้ไอ้ตัวมึงเอาตัวตัวตัว เฮ้ยจะไปทำโอ้ย ยิงมัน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 ให้ราบคาบเลยเพื่อน ลงมันลงมันเลย ยิงยิงมันไปเลยเพื่อนยิงให้เละไปเลย โอ้ยจะเป็นไงรอดนะเว้ย ไอ้ยิงยิงเออมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย อ่ามันจะตายแล้ว